วิธีขจัดอารมณ์ด้านลบ 1. หาสาเหตุ ยอมรับกับตัวเองว่าเรากำลังเครียด สับสนหรือว่าเสียใจ ลองหาที่เงียบพูดคุยกับตัวเองดูว่าความรู้สึกเหล่านี้มันมีที่มาจากอะไร จากเหตุการณ์ไหนหรือจากใคร บางทีมันอาจจะมาจากตัวเราเองก็เป็นได้ คือเราอาจจะจินตนาการปรุงแต่งจนทำให้อะไรดูแย่กว่าความเป็นจริง เช่นคิดไปล่วงหน้าหรือตีตนไปก่อนไข้ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราคงจะแย่กว่านี้ หรือถ้าไม่ได้อย่างนี้เราคงจะทนอยู่ไม่ได้ ทั้งที่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก็มี ถ้าหาสาเหตุได้แล้วค่อยมาหาทางบรรเทาแก้ไขกันใหม่ อย่าโกหกตัวเองว่ามันไม่เป็นอะไร เพราะปัญหามันจะไม่ได้รับการแก้ไข เหมือนกวาดขยะเอาไว้ใต้พรม 2. ปรับที่ความคิด เมื่อยังแก้ปัญหาไม่ได้ วิธีการจะผ่อนคลายก็คือกลับมาแก้ไขที่ mindset ของเราเอง คนที่ผิดหวังเพราะมีความคาดหวัง คือถ้าไม่หวังมันจะผิดหวังได้ยังไง บางคนตั้งใจลงภาพในโซเชียลหวังว่าจะต้องมีคนมากดไลค์มากมาย แต่พอเขามากดไลค์น้อยเกินไปก็รู้สึกผิดหวังน้อยใจ เพราะผลมันได้ตรงกันข้าม ลองเอาอย่างผมดูไหมครับ ผมเวลาคิดคำคมคำสอนลงในโซเชียล ถึงจะมีคนกดไลค์มากหรือน้อยก็ไม่เป็นไร ผมยังต้องทำต่อไป เพราะได้ขยายสมองให้ต้องคิดเรื่องใหม่ๆทุกวัน และยังสามารถเอาไปใช้เขียนหนังสือ หรือแม้แต่ประกอบคำบรรยาย หรือประกอบการทอล์คโชว์ของผมก็ได้ คิดได้อย่างนี้มุมมองของเราก็จะเปลี่ยนไป คือคิดคำคมลงทุกวันมันมีแต่ได้กับได้ เพราะไม่ใช่ต้องรอแต่ยอดไลค์อย่างเดียว 3. เบี่ยงความสนใจ เมื่ออยู่ในอารมณ์ในทางลบ ตกอยู่ในสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมเดิมๆ ก็ยากที่จะเปลี่ยนอารมณ์หรือความรู้สึกได้ วิธีการคือต้องเปลี่ยนบรรยากาศหรือเปลี่ยนฉากไป เหมือนกับหนังหรือละครเนี่ยเวลามันเริ่มตอนใหม่เนี่ยอารมณ์ของคนดูก็จะเปลี่ยนไปด้วย เช่นเวลาทะเลาะกันถกเถียงหน้าดำหน้าแดง คือทั้งยังอยู่ตรงนั้นอยู่เนี่ยมันก็จะต้องเถียงจนกว่าจะชนะให้ได้ ลองออกไปข้างนอกไปเดินเล่นไปชมสวนดูนกดูไม้ หรือฟังเพลงที่มันสบายใจ ไม่ใช่เพลงปลุกใจนะครับ พอเปลี่ยนอริยบทพอเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยอารมณ์ลบๆของเราก็มีสิทธิ์จะเปลี่ยนไปได้ คนที่ไม่อาจจะควบคุมอารมณ์และความคิดก็ไม่มีสิทธิ์จะควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง 4. ให้อภัย อารมณ์ลบที่ร้ายกาจที่กัดกร่อนจิตใจได้ไม่แพ้อารมณ์ลบใดๆนั่นก็คืออารมณ์แห่งความโกรธแค้นเสียทั้งพลังงานชีวิตเพราะคิดจะต้องไปเอาคืนให้ได้เสียทั้งพลังงานที่จะไปสู่เป้าหมายเพราะไม่คิดจะไปข้างหน้าแต่คิดจะกลับมาแก้แค้น วิธีการก็คือหัดมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆซะบ้างอย่าไปถือสาหาความซะทุกเรื่องคนอย่างเรายอมไม่ได้อย่างนี้มันต้องตายกันไปข้างโอ้ถ้าคิดอย่างนี้ผมว่ามันจะอยู่กันยังไงล่ะครับลองทำความเข้าใจให้มันมากขึ้นตัดสินให้น้อยลงเอาใจเขามาใส่ใจเราเราจะได้เครียดน้อยลงและสุดท้ายก็คือพยายามให้อภัยซึ่งเท่ากับปลดปล่อยอารมณ์ลบทั้งหลายออกไปจากชีวิตเรา การให้อภัยไม่ใช่การยอมรับกับการกระทำหรือคำพูดของเขาได้แต่คือการปลดปล่อยตัวเราให้มีโอกาสก้าวต่อไปโดยไม่ยอมให้ใครมาคอยชักใยให้เราคิดเวียนวนหรือมีอิทธิพลเหนือชีวิตเรา